เดี๋ยวเรามาประกอบ ตัวรถตัดหญ้ากันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็คือเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับ เป็นเหล็กเชื่อมต่อครับ ก็จะมีจุดให้เสียบเข้าไปนะครับ ด้านนี้ เสียบเข้าไป นะครับ จริงๆจะมีน็อตด้านล่างอยู่2ตัวที่คอยขันนะครับ ให้แน่น นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวเหล็กเชื่อม จะมี2ด้าน จะเป็นน็อตปีกนกนะครับ ตัวปีกนกนี้คืออยู่ด้านใน หัวน็อตนี้จะอยู่ด้านนอก ให้สังเกต ตรงหัวน็อตนะครับ หัวน็อตจะอยู่ด้านนอก แล้วตัวปีกนกจะอยู่ด้านใน ขันพอตึงมือพอนะครับ ต่อไปอันที่2ให้สังเกตนะครับ หัวน็อตอยู่ด้านนอก ตัวปีกนกจะอยู่ด้านในเสมอนะครับ หมุนให้พอตึงมือ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวด้ามจับ นะครับ ก็จะเข้ากันพอดีนะครับ แล้วก็จะ ยึดด้วยตัว ปีกนกอีก2อัน นะครับ เหมือนเดิม หัวน็อตอยู่ด้านนอก นะครับ ตัวปีกนกจะอยู่ด้านใน อีกด้านหนึ่ง ด้านสุดท้ายนะครับ หมุนแค่พอตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องหมุนแน่นมาก ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการประกอบตัวตะกร้านะครับ ก็จะมีเหล็ก มา1ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวตะกร้านะครับ ก็จะมีรูให้เสียบนะครับ ก็จะประมาณนี้ ครับ แล้วก็จะมีตัว ให้เกี่ยวนะครับ ให้ตะกร้ากับเหล็กเกี่ยว ด้วยกันได้ โอเค ทีนี้ก็ ไปเกี่ยวกับตัว บริเวณข้างๆโลพลาสติกได้เลย กดเข้าไปนะครับ กึก ส่วนสายคล้องก็คล้อง บริเวณ เหล็กบริเวณนี้ได้เลย
ตัว
คล้องไว้ โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆไม่ยากเลยนะครับลูกค้า ตัวนี้หัวใจสำคัญเลยนะครับ เสมือนกุญแจของตัวนี้เลยก็คือเสียบรูกุญแจเข้าไปก็กดเข้าไป ให้สังเกตเสียงนะครับ ดังกึกก็คือเรียบร้อย เช่นเดียวกันกับแบตเตอรี่นะครับ ดันเข้าไปแล้วก็กระแทกเบาๆดังกึกนะครับ ก็คือเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ ต้องกดปุ่มสีแดงค้างไว้ แล้วก็จะมี ตัว เหล็กสีแดงนะครับ ก็คือถ้าเราต้องการจะเปิดให้ใบมีดหมุนก็กดตัวสีแดงได้เลย พร้อมกันนะครับ กด2ปุ่มนี้พร้อมกันแล้วใบมีดจะทำงานอัตโนมัติเลย
เออมาแต่งตัวมาที่นี่ใช่ไหม
ทีนี้เรามีตัวอุปกรณ์อีก 2-3 ชิ้นนะครับ เป็นตัวยึด
โอเค
สายไฟนะครับ ไม่ให้มันระเกะระกะนะครับ ก็จะเป็น คล้องเข้าไปแล้วก็ยึดกับตัวเหล็กได้เลยนะครับ สามารถง้างได้
โอเคเดี๋ยวเรามานั่ง
ครับบางครั้งสายไฟยาวเกินไปนะครับ ก็ต้องยึด ไม่ให้เกะกะสำหรับการใช้งานนะครับ เท่านี้เองครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับนะครับสำหรับการประกอบรถตัดหญ้าแบบสวมแบตเตอรี่